ฮัลโหลเพื่อน ตอนนี้อยู่ไสถึงแล้วเด้อ๋อ เออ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 โอเค ไว้เจอกันเด้อ ไว้เจอกันเจอกัน มื้อนี้เฮากลับมาอยู่นอกสถานที่แวะมาอุดหนุนเพื่อน มาแสดงความยินดี เพื่อนเปิดสาขาสองแล้วเด้อ น้ำบักพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์จากสวนพุ้นเด้อ cocowalk เปิดที่ไอคอนห้าหก at สายไหม พุนพุนพุนเขียวเขียวพุนพุนมามามาสิพาไปเบิงเร็วๆโอ้ย ถึงแล้วจ้า cocowalk ฉลองเปิดสาขาใหม่ซื้อสองแถมหนึ่งวะซ่านเจ้าของร้านอยู่ใส่วะ เจ้าของร้านไหม
สวัสดีค่ะ
เอ้าอยู่นี่บ่โอ้ยโอ้เพิ่งมาเปิดมือแรกบ่คะ
อยู่นี่แหละค่ะ มื้อแรกค่ะ
โอ
วันนี้วันแรกเล้ยนะคะ ลูกค้า
เออ
ซื้อสองแก้วแถมเลยหนึ่งแก้วค่ะ
โอ้จัดเลยเนาะเขาเขาจัดเลยนะเนี่ย
จัดเลยค่ะนี่เมนูนะคะ
เออ
มีมะพร้าวปั่นนมสด
โอ
ซึ่งขายดี
้
number one เลยค่ะ
อืมอันใดก็สิแนะนำเพื่อนให้ให้
อะโวคาโดปั่นเพื่อเพื่อสุขภาพ
แซ่บที่ แซ่บที่สุดในร้าน
มะพร้าวอะโว
อืม
คาโดอ๋อเจ้าของร้านเนี่ยค่ะแซ่บที่สุดแล้ว
อันนี้อ๋ออะโวคาโด
เอาเนี่ยค่ะ
อะโวคาโด
ใช่ อ่าโปรโมชั่น
สองแถมหนึ่งแนะนำอะไร
น้องน้องเอานี่ให้ค่ะน้องเขาชอบสตอ
อ๋องั้นเอาสตอ
มิลกี้สตรอเบอรี่ค่ะ
เปิดมือแรกบ่
แม่นแล้วค่ะ
ป๊าดมึงหูบ่มื้อนี้วันที่สิบสามเปิดกับวันจอง iPhone เลยเด้
เอ๊ะ
เออวันดี วันดีอืมวันดีอืม
วันดีใช่ไหมวันดีวันดีเนาะ
วันดี
สิบสาม lucky number
เอ อ วันที่สิบสามตรงกับวันเปิดรับจอง iPhone สิบหก นะทุกคน เพื่อนไปบ่ไปจองบ่
ไปไปใส่ไปไหน
iPhone สิบหกแหม
อันเก่ามันผ่อนหมดแล้วเหรอ ได้แล้วค่ะอะโวคาโดปั่นนมสดนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้คือตัวโปรโมชั่นสองแก้วแถมหนึ่งแก้วนะคะ คุณลูกค้า
อืมเดี๋ยวเรามาชิมกัน เอ้ยพูดน่ะ หวานบ่หวาน เพิ่งมา เพิ่งมาตอม อืมอะโวคาโดเมนูแนะนำของร้าน มั่นหลายแซ่บ บอกเลยแซ่บ สิบสาม กันยานี้ อย่าลืมไปจอง iPhone สิบหก กันเด้อ สิบหก สิบหก Pro Max นะจ๊ะทุกคน